มีใครบ้างคะที่เลิกกันแล้วแล้วตัดใจกันได้เลยอะ คิดว่าเอิงไม่อยากทำเหรอคะ ถ้าเกิดตัดใจมันง่ายเหมือนปิดสวิตช์อะเอิงก็ทำไปนานแล้ว แต่นี่หัวใจมันไม่มีสวิตช์ไง แล้วพวกพี่อะคิดว่าเอิงไม่พยายามเหรอ แทนที่พวกพี่จะให้กำลังใจเอิงอะมาขยี้เอิงเพื่อ
มึงตอบกูทำไมเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเธอไม่ปากเก่งอ่ะ ฉันก็ไม่ทำแบบนี้หรอก ตัดใจไม่ได้ก็บอกสิจะปากเก่งทำไมล่ะ
ก็ที่เอิงปากเก่งอะ เพราะว่าเอิงพยายามตัดใจให้ได้ไงคะ หรือว่าพวกพี่จะให้เอิงบอกว่าอะไร ให้เอิงบอกว่าเอิงยังลืมในตั้มไม่ได้ แล้วเอิงก็ร้องไห้เสียใจเพื่อ
กูบอกฉันจะไม่ช่วยหาวิธีให้เธอไง
ตัดใจอะมันใช้วิธีอื่นไม่ได้หรอกค่ะ
อิ่มแล้ว
มันต้องตัดได้ด้วยตัวเอง